ใครว่างมามัดมาย้อมกันค่ะ วันนี้เสื้อมัดย้อมนะ จะใช้ลายเดิมเลยค่ะ ลายขดขด เป็นก้นหอยนะ อันนี้จะขยับจากจุดกึ่งกลางมาสักเล็กน้อย แล้วก็ม้วนไปค่ะ วันนี้กะตั้งใจว่าขอแบบประณีตประณีตนิดนึง ได้เท่านี้ถือว่าประณีตพอหรือยังเนี่ย วันนี้จะใช้สายยางมัดตรงข้างๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี้จะใช้แบบเส้นเดียวแบบนี้นะคะ มาถึงหน้าที่ของน้ำยากันสีตกค่ะ วันนี้จะใช้วิธีหยอดเหมือนหยอดสีเลย หยอดกันแบบนี้เลยค่ะ ปกติจะเทลงในกระมังแล้วก็ชุบลงไปแล้วบิดนะคะ แบบนั้นนะ น้ำยากันสีตกมันจะทั่วถึงกว่านะคะ อันนี้ต้องดูเอาเองเล็งเอาเองนะว่าตรงไหนทั่วหรือยัง บางทีอาจจะหนักมือไปจุดใดจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ต้องดูให้ดีค่ะ อันนี้ใช้น้ำยากันสีตกประมาณ 150 ml นะคะ แต่วันนี้จะใช้ลายที่มันเป็นสีขาวด้วยก็เลยจะหยอดแค่ครึ่งเดียวนะ หยอดมาซีกหนึ่งนะคะ ทั้งด้านบนด้านล่างนะ แต่ว่าหยอดแค่ซีกเดียวค่ะ เรียบร้อยนะคะ หยอดไปซีกหนึ่ง หมดไป 150 ml ค่ะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้สัก 15 นาที เดี๋ยวมาหยอดสีกันค่ะ กะจะหยดสีแค่เส้นสายยางตรงนั้นนะ แต่สีมันวิ่งอ่ะ มันวิ่งได้ด้วยเหรอ มันมีขาเหรอ โดยเฉพาะอีกข้างหนึ่งนะ เดี๋ยวพลิกให้ดูนี่ ออกมาเกินเส้นเยอะเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังได้อยู่ เพียงแต่ว่าพื้นที่สีขาวมันก็จะน้อยลงค่ะ